หลังจากที่เราไปเดินช้อปปิ้งกับหนุ่มโรแมนติกอย่างคุณโตเนี่ยนะคะ
ครับ
โตก็พาปาออกมาร้านที่โตบอกว่าเหมาะกับการมาเดทอย่างทำไมร้านนี้ถึงเหมาะคะโตค่ะ
เพราะว่าอย่างที่ดูนะครับอาหารทุกอันจะเป็นคำๆหมดเล็กๆฉะนั้นเนี่ยก็คือกินไปก็ได้คุยคุยไปด้วยได้
ครับ
อ๋อจะลอง
ครับก็ได้ป้อนได้
จะลองเหตุการณ์จริงเช่น
อ๋อ
ก็ปอเองก็
เขาเขาต้องป้อนผมครับ
เอาเหรอ
วันนี้
เอาไหมอ่ะ
<laughs>
แล้วอัลบั้มล่าสุดเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
เรื่องราวครับออกมาแล้ว
ออกมาแล้วออกมาแล้วใช่ไหม
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับ
เออ
ค่ะ
ผมชื่ออัลบั้มว่า Piano and I Part ทรี นะครับ
part three แล้ว
Yesterday and Everyday ครับผม
เป็นเปียโนหมดเลยหรือป่ะ
รอบนี้ไม่ครับผมมีเพลงบรรเลงเปียโนนะครับสิบสองเพลงเพลงร้องสี่เพลง
สิบหก
อุ้ย
สิบหกเพลงผมตั้งใจทำให้สิบหก
เพลง
จริงเหรอ
เพลง อัลบั้มนี้ผมทำที่ประเทศไทยตอน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็พอบินไปไต้หวันก็เอาไปทำที่นั่นด้วยก็บินไปบินมาทำไปทำมา
อ่าอ่า เออเห็นไหม
ทำบนเครื่องเขาเอาอยู่ในแล็ปท็อปครับอยู่บนเครื่องแล้วนั่งทำไปอะไรเงี้ย
เฮ้ยเท่อะ
เป็นเรื่องราวของชีวิตผู้ชายคนหนึ่งผ่านบทเพลง
วันว่างคือนั่งแชทนะแต่โตวันว่างแบบเฮ้ยแค่ทำเพลงอะครับเออ
วันว่างฉันนอนทำเล็บประโยชน์อยู่ที่ท้อง
<laughs> นั่นเดินสิว่า
แต่โตใช้วันว่างรังสรรค์เพลงมาถึงสิบหกเพลงฉันฟังเขาแล้วฉันมีไฟมากออก
ไม่เราครับผม
ถูกต้องอย่างนี้แหละพี่เขาถึงเรียกว่าเป็นศิลปินตัวจริงนะครับมีการรักในการเล่นดนตรีดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้านะฮะเราจะกลับมานะครับโตจะเอาทักษะการเล่นดนตรีเนี่ยมาทำอะไรเพื่อสร้างสรรค์สังคมให้แบบว่าเฮ้ยมีประโยชน์มากขึ้น
เป็นปะฉันรู้สึกมีไฟมาก ถูกต้อง โอ้โห ติดตามนะคะเพราะเชื่อว่าโตจะเป็นตัวอย่างที่ดีอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับรายการดาวอาสาของเราค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแต่ก่อนเบรกครับมีหนึ่งเรื่องราวดีๆมาฝากกันกับช่วงนี้ครับดาวทาวครับ